สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวของพระอุบาลี อดีตช่างตัดผมประจำราชวงศ์ผู้เปลี่ยนชีวิตมาเป็นผู้เลิศในพระวินัย ย้อนกลับไปในสมัยพุทธกาล อุบาลีเป็นช่างตัดผมที่ฝีมือดีมาก ได้รับความไว้วางใจจากเหล่าเจ้าชายแห่งศากยวงศ์ วันหนึ่ง เจ้าชายหลายพระองค์ตัดสินใจออกผนวช อุบาลีก็ขอตามเสด็จด้วย แต่ด้วยความที่เป็นคนต่ำต้อย อุบาลีจึงกังวลว่าพระองค์อื่นจะดูถูก พระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องนี้ดี จึงให้พระภิกษุทุกรูปทำความเคารพอุบาลีก่อน เพราะอุบาลีบวชก่อนใคร อุบาลี เธอจงตั้งใจศึกษาพระธรรมวินัยนะ พระพุทธองค์ตรัส อุบาลีตั้งใจศึกษาพระวินัยอย่างจริงจัง จดจำทุกข้อปฏิบัติอย่างแม่นยำ ด้วยความฉลาดและความเพียรพยายาม ในที่สุดท่านก็กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพระวินัย ครั้งหนึ่งมีพระภิกษุรูปหนึ่งทำผิดวินัย พระพุทธเจ้าจึงตรัสถามพระอุบาลี อุบาลี เธอคิดว่าภิกษุรูปนี้ควรได้รับโทษอย่างไร อุบาลีตอบอย่างละเอียดถี่ถ้วนตามพระวินัยทำให้พระพุทธองค์ทรงพอพระทัยเป็นอย่างมาก จากช่างตัดผมธรรมดา สู่ผู้เชี่ยวชาญพระวินัย พระอุบาลีแสดงให้เห็นว่า ทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ หากมีความตั้งใจจริง และมุ่งมั่นศึกษาธรรมะครับ